สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม WhiteBearZ ใน Tree of Savior วันนี้ผมจะ มาอธิบายเรื่องของ Collection นะครับ ไอ้กล่องๆเนี่ย หลายคนคงได้เก็บกันมาแล้วล่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรใช่ไหม ไอ้กล่องนี้นะครับ มันจะเป็น Collection สะสมไอเทมเพื่อเพื่ออะไร เดี๋ยวผมมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ใน map มันจะขึ้นเป็น เป็นรูปถ้วย โอเค พอคุยเสร็จปุ๊บเราก็กด view collection ครับ อันนี้คือกล่องที่ผมเก็บมาได้ ตาม map ต่างๆ แล้วก็กล่องเมื่อกี้ที่เพิ่งเก็บมาวิธีทำนะครับ ก็คือคลิกขวามันครับ อึด โอเค add แล้ว พอ add แล้วมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปดู อันนี้นะครับ สมมุติถ้าผมสะสมครบเนี่ย จะได้อะไร สะสมครบผมจะได้ เอส พี Recovery บวกสามนะครับ เราก็ต้องไปเก็บของตามที่ เขาบอก เวลาเรากลับมาจาก map นะครับ เราก็เอาของมาโยนโยนไว้ก่อนก็ได้ จะได้ไม่ลืม อันนี้เขาบอกว่าต้องการมือผี อ่ะ เอาไป แล้วก็ต้องการ ไอเม็ดนี่ อ่านยากเหลือเกิน เอนนมเหรอ โอเคครับ ตอนนี้ผมมีแค่สองอย่าง ขาดอีกสองอย่างถึงจะได้ เอส พี Recovery สาม ครับ ส่วนที่ผมทำไปแล้วก็จะมีประมาณนี้ เอ็ม เอ ที เค บวกสอง แล้วก็มีอันนี้บวก เอส พี สิบแปด อันอื่นผมก็ยังหาไม่ได้เหมือนกัน <laughs> คือของมันค่อนข้างหายากอ่ะ อาจจะซื้อใน market น่าจะง่ายกว่านะ แต่ต้องมีตังค์ก่อน ตอนนี้ผมโคตรจนเลย อัพ Attribute ไปเนี่ย ครับ ก็มาแนะนำแค่นี้แหละครับ เผื่อใครได้กล่องแล้วไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรนะครับ ครับ สวัสดีครับ